คีย์บอร์ดสำหรับคนชอบดวงดาวจาก Fantech Fantech เอ็ม เค เก้าหนึ่งสอง Atom Pro หกสาม Saturn ตามชื่อเลย Saturn คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากดาวเสาร์ผู้ที่มีวงแหวนล้อมรอบ แต่คีย์บอร์ดตัวนี้ไม่มีนะครับ มีแต่คีย์บอร์ดไซส์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบสาม ปุ่มมาพร้อมกับไฟ RGB ที่สามารถปรับได้ถึง ยี่สิบสอง โหมด รองรับการเชื่อมต่อถึง สาม รูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบสาย wireless แบบไร้สายและบลูทูธ เจ้าบลูทูธเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ถึง สาม โปรไฟล์กันอีกด้วยนะ พร้อมกับแบตเตอรี่ถึง สองพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ถึง สองร้อย ชั่วโมง แบบเปิดไฟด้วยนะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ keycap แบบไทย มีไฟลอดได้ รองรับการเปลี่ยนสวิตช์ ส่วนเสียงอ่ะก็จะประมาณนี้เลย เพราะไปถึงดาวเสาร์นู่นให้ความรู้สึกถึงการกดแต่ไม่แข็ง ไม่ปวดเมื่อยนิ้วแน่นอน ยังเหมาะกับทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเอามาเล่นเกม ทำเอกสาร หรือแม้กระทั่งเอามาวางสวยๆบนโต๊ะคอม ก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน เป็นคีย์บอร์ดที่ดีไซน์สวย ฟีเจอร์ไฟก็จัดเต็ม นอกจากนี้ราคาเขาก็ยังเป็นมิตร แถมยังเหมาะทั้งการเล่นเกมหรือการทำงานทั่วไป และที่สำคัญประกันก็มีถึง สอง ปี เปลี่ยนใหม่ให้เลยไม่มีซ่อม ใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดดีๆ ต้องตัวนี้แล้วล่ะ